มาพี่สวัสดีครับนะครับ นี่วันนี้เรามาอยู่กับ เหรียญปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะครับนะเป็นซีลเดิมนะรุ่นนี้จะมีอยู่2พิมพ์จะมีปลดหนี้กับย้อนยุคนะเป็นรุ่นแรกพี่นะครับจะเป็นย้อนยุค แบบนี้ครับอันนี้คือย้อนยุคนะครับนี่ จะมีอยู่3ยันนะครับ มียันดวงยันตียันนะ นี่จะเป็นย้อนยุคแล้วก็ปลดหนี้ นะครับอันนี้รังน้ำเลิก นะ ปลดหนี้อันนี้คือซีลเดิมที่ผมจะมาแกะลุ้นว่าได้เนื้ออะไรนะครับ รายการที่14เป็น ลุ้นเนื้อลุ้นเลขลุ้น รายการอ่ะแล้วก็จะมีอันเนี้ย เป็นปลดหนี้ลุ้นรายการนี้นะลุ้นรายการ ชุบทองฝั่งเพชรด้วยรายการที่1นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันฝั่งซ้ายนะครับ แกะพร้อมกันเลยนะครับ เผื่อได้เนื้อดีๆอันนี้เป็นทีมงานพี่เสือสร้างครับแล้วก็ทีม งานพี่ป้อมสกลนครนะครับนะ หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่ นะครับ มาดูพี่ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออะไร โอ้โหลงยาไหมครับนะเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะรายการนี้เลขโค้ด125พี่ นะครับรายการนี้ครับ โอ้โหลงยาพี่หน้ากากเงินครับ นะ รายการนี้ครับหน้ากากเงินครับ จมูกร้อยครับโอ้โห ท่วมไปนะครับนี่125ครับ รายการนี้บุตโตนะนี่ อ่ะแกะฝั่งซ้ายมั่งแกะหมดเลยกันนะ แกะให้หมดเลยพี่นะครับหายากนะซีลเดิมรุ่นนี้ปลดหนี้กันย้อนยุคนี่ครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อทองสตาร์พี่เลขโค้ด63นะหรือ23เลขโค้ด23ครับมาลุ้นลงยาพี่นะครับ โอ้โหลงยาลาธงชาติครับนะ ถือว่าท่วมไปพี่นะครับนี่ เลขโค้ด23ครับ นี่ครับลงยาลาธงชาติครับ จมูกร้อยด้วย นี่ งานลงยาทั้งสององค์ครับถือว่าโอเคครับพี่นะ ลุ้นซินเดิมอันนี้ทองสัตตะลงยาธงชาติอันนี้ทองทิพย์ซาติน นี่ ประมาณนี้พี่นะสวยอยู่นะครับโอเคพี่ครับฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะปลดหนี้ย้อนยุคครับ ปุโตะ